เปลี่ยนทรง ศูนย์ศูนย์ เปลี่ยนทรง ครับ ศูนย์ศูนย์
อ่านะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ อยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยในเหลี่ยมสามสามแลกข้ามหัวนะครับระหว่างเจ้าปอนสวนเบญแลกข้ามกับเจ้าต้นดินแดงนะครับ ฝั่งทางเจ้าปอนมีพี่ตีไปรษณีย์แล้วก็เจ้าตียาวสวนเบญแล้วก็เจ้าปอนสวนเบญ ฝั่งนู้นมีเจ้าเต้จุฬาเจ้าต้นดินแดงแล้วก็เจ้าทิมราชวิถีนะครับ เป็นตะกร้อเหลี่ยมสามสาม ข้ามหัวแปรระหว่างเจ้าปอนกับเจ้าต้นนะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับ เจ้าต้นว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยเจ้าทีมเซิร์ฟมาเจ้าตียาวเปิดเอาตียาวยกเข้าไปเจ้าปอนมงเข้าไปโดนหัวเจ้าเต้เจ้าต้นมงมาเรียบร้อย ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับทั้งยี่สิบกว่าท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเราอยู่กันที่ปีนังนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง เจ้าปอนเปิดเจ้าตียาวยกเข้าไปเจ้าปอนมงไปยอดโอ้โหยอดดีนะครับ เย็นนี้อยู่กันยาวๆที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ ไหลยาวไปเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับวันนี้ รามอินทราวันนี้ไม่มีการแข่งขันนะครับแต่มีซ้อมปกตินะครับฝากเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางบ้านที่จะเข้ารามอินทรานะครับมีเตะเหลี่ยมซ้อมปกตินะครับไม่มีการแข่งขันนะครับวันนี้ พี่ตีเปิด ตียาวยกเจ้าปอนมงไปเอาโดนแง่งโอ้โหไม่ทันนะครับ ทักทายสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างย่านประชาอุทิศทุ่งคู่พระประแดงพระสมุทรเจดีย์นะครับติดต่อได้นะครับ เจ้าปอนเซอร์ไปเจ้าเต้เปิดหนึ่งเจ้าเต้ยกเข้ามาเจ้าต้นปักเข้าให้เรียบร้อย หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเจ้าทีมเติมมาเอาเปิดหนึ่งเจ้าโจ้เปิดหนึ่ง เอามงไปเอาโอ้โห เจ้าปอนถือว่ามงดีนะครับ เอาเสือไปเจ้าโจ้เปิดหนึ่งเอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าต้นมงยอดเอาเจ้าตียาวยังอยู่ เจ้าปอนมงไปเรียบร้อย เอาแล้วครับ สวนเบนขึ้นนะครับสามต่อสองสามสองต่อหนึ่งนะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าต้นว่าไงปักเข้าให้อ่ะโดนเกี่ยวเจ้าตียาวเอาเจ้าปอนปักหยอดเรียบร้อย เอาแล้วขึ้นไปสามหนึ่งนะครับตอนนี้
ครับ สามหนึ่ง
ต้นมองมาเจ้าตียาวเปิดเข่า ยังยังอยู่นะครับ มองมาโดนเกี่ยว เจ้าตียาวไปใหม่เจ้าปอนมองไปโดนแง่งโอ้เรียบร้อย
ครับ สี่หนึ่ง ได้แต้ม ห้าหนึ่ง ออก ครับหนึ่งห้า
เขาไปตามแหมผมรู้หรอกคุณ
หนึ่งสอง
ไม่เกี่ยวเลยผมรู้หรอกคุณคิดอะไรอยู่
เท่าไหร่แล้วผมแบ่งผมมาไง
เขาไปตาม ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ ใส่กางเกงในผมก็รู้ว่าใส่สีไหนแล้ว ลุงแก่แล้วลุงทำอะไรไม่ได้หรอก
เปลี่ยนทรง
ครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่ปีนังนะครับ ในเหลี่ยมสามสามนะครับ เต้จุฬา โจราชวิถีแล้วก็เจ้าต้นดินแดงนะครับหวังหันหลังมาเป็นเจ้าปอนสวนเบนนะครับ เจ้าตียาวสวนเบนแล้วก็พี่ตีไปรษณีย์
ได้แต้ม ครับ สองห้า
สองต่อห้านะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาเจ้าปอนมองไปเรียบร้อย
ห้าสอง
ห้าต่อสองนะครับ เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเจ้าปอน
สองห้า
สองต่อห้าเอาเสิร์ฟมาพี่ตีเปิดเจ้าตียาวยกเข้าไปเอายกล้นเบายกล้นเบาโอ้โห ยกล้นนะครับ ทักทายคุณก้องปิยพงษ์นาพรมนะครับสวัสดีครับแอดมินครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยนะครับ เจ้าเต้เปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเจ้าต้นปักเข้าให้โดนเกี่ยวเจ้าตียาวเอาแล้วเจ้าปอนมองไปเจ้าเอา โอ้โห เอ้ย
พร้อม หกสอง
หกต่อสองเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดเอายก เอายกล้นเสียหายหรือเปล่าเจ้าปอนมงไป เจ้า เจ้าต้นเอาใหม่รอบหนึ่ง เรียบร้อย เอาแล้วครับ เก็บไปหน่อย ไม่หรอกว่าผมก้มแล้วมันจะดึงอันนี้ ไม่ไม่ ผมเคยผมเคยแต่เจ็บแล้วก็ให้เขามันถือเนี่ยมันดึงลงไปด้วยเนี่ยลืมไง เอานะครับ ตีเปิดหนึ่งอย่าหันหลังให้สนามตะกร้อครับ เจ้าเต้ยก ว่าไงเจ้าต้นมองมาเรียบร้อย ทักทายคุณอนันต์ซาซ่านะครับสวัสดีครับแอดมินบอกว่างั้นอ่าสวัสดีครับ ทักทักทายคุณ มนนนะครับ มาลามมีทาไหมครับวันนี้สนามรามอินทราวันนี้แจ้งให้ทราบนะครับคุณมานนท์นะครับสนามรามอินทราวันนี้ไม่มีการแข่งขันนะครับยกเลิกทุกเหลี่ยมทุกคู่ เลื่อนหมดนะครับมีแต่เหลี่ยมซ้อมปกตินะครับรามอินทราวันนี้ทางป๋าแว่นซีโอนะครับยกเลิกเหลี่ยมทุกเหลี่ยมนะครับ ไม่มีการแข่งขันนะครับสนามรามอินทราวันนี้นะครับ ที่ลงรายการไว้ที่เจ้าเตยจัดนะครับ ยกเลิกทุกคู่ทุกเหลี่ยมนะครับเลื่อนไปก่อนนะครับ เอาเปิดเอาเปิดแตกนะครับเอาแล้ว ต้น ต้น เร็ว แจ้งสมาชิกที่ดูในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับวันนี้สนามรามอินทราไม่มีการแข่งขันนะครับแต่มีเหลี่ยมซ้อมปกตินะครับคู่ที่ป๋าแว่นซีโอลงรายการไว้ ยกเลิกหมดทุกคู่นะครับ ทักทายนายสน เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับ อย่าบัง โอ้ยทำไมมาโยนตรงนี้
มันไม่ได้บังฝาแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องตรงนี้
มันไม่ได้บังฝาโยนทีเดียวเอง บังฝาก็ได้ ผมขาผมอยู่นี่
มันมันไม่ได้บังมันไหลสดอยู่ครับ เอาเปิด ปักเขาให้ยังอยู่เอาแล้วอยู่ที่เจ้าต้นเอาหมวงมา ตียาวเปิดเจ้าปอนข้ามไปก่อนเอา เจ้าโจยกเข้ามาเจ้าต้นโมงมาโดนเรียบร้อย แปดต่อหกนะครับเอาเสิร์ฟมาตีเปิดเอาตียาวยกเข้าไปเจ้าปอนมองไว้เรียบร้อย ทักทายทั้งสี่สิบเจ็ดท่านนะครับ หกต่อแปด เอาเสิร์ฟไปเจ้าต้นเปิดหัว เจ้าเต้ยกเข้ามาเจ้าต้นมงยอดเอาเรียบร้อยดี ตอนนี้อยู่สนามปีนางคลองเตย เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าปอนมองไว้เรียบร้อยวันนี้สนามรามอินทรานะครับไม่มีการแข่งขันนะครับแต่มีเหลี่ยมซ้อมปกตินะครับ คู่ที่ลงรายการไว้ยกเลิกคุกหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ติดตามทาง ตะกร้อของป่าแว่นได้นะครับ หรือว่าของเจ้าเตยซัมติงตะกร้อไทยบ้านนะครับแจ้งข่าวสารไว้แล้วครับเอ้า มงออกนะครับ พุทธบูชาวันนี้ไม่มีนะครับ แต่เย็นนี้มีที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ ช่วงเย็นแอดมินสัญจรไปที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับติดตามได้นะครับ คุณก้อง ปิยพงศ์นะครับ เจ็ดต่อแปดเจ้าปอนเสือไปเจ้าเต้เปิดหนึ่งเอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าต้นโมงมาเรียบร้อย เอาเปิด แปดต่อเจ็ดนะครับเอาเสือมาพี่ตีเปิดเจ้าตียาวยกเข้าไปเจ้าปอนมองไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อยดี แปดต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเจ้าตียาวยกเข้าไปเจ้าปอนมองไปโดนยั่งเจ้าเต้โอ้โหขาอ่อนแล้วครับโอ้โห เอาละครับห่างกันแต้มเดียวนะครับเจ็ดต่อแปด เอาเสิร์ฟไปเจ้าต้นเปิดหัวเจ้าเต้ยกขึ้นมาเจ้าต้นมองมาเรียบร้อย แปดต่อเจ็ดเจ้าเต้เสิร์ฟมาพี่ตีเปิดเจ้าตียาวยกเข้าไปเจ้าปอนมงไปโดนหัวเจ้าเต้เอาเจ้าเต้ยกเข้ามาเจ้าต้นปักเขาให้โดนเกี่ยวเจ้าปอนเอาแล้วโอ้โห
เก้าเก้า ครับ เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดเอาแล้วเจ้าตียาวเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเจ้าปอนมงเข้าไปเรียบร้อย
ครับ เจ็ดเก้า
เจ็ดต่อเก้าเจ้าปอนเสือไปเอาเปิดหนึ่งเจ้าเต้ยกเข้ามาเจ้าต้นปักเข้าให้เรียบร้อย
ครับ เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดเอาเสือมา ที่ตีเปิดเจ้าตียาวยกเข้าไปเจ้าปอนหยอดเอาหยอดไม่ข้ามเอาแล้ว ทำให้เจ้าเต้เจ้าโจแล้วเจ้าต้นขึ้นนำไปที่สิบ ต่อเจ็ดนะครับตะกร้อเกมสิบสองไม่มีดิวนะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าตียาวเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเจ้าปอนมองไปเรียบร้อย อย่าลืมนะครับเย็นนี้สนามรามอินทราสี่สิบไม่มีการแข่งขันนะครับยกเลิกทุกคู่นะครับ มีแต่เหลี่ยมซ้อมปกตินะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าเอา
แปดเก้า
เอาละครับ เจ้าต้นไม่เปิดนะครับปล่อยให้ลูกลงแปดต่อสิบเอาเสิร์ฟไปเจ้าโจ้เปิดหนึ่งเจ้าเต้ยกเข้ามาเจ้าต้นมองมาโดนเขียวเจ้าตีเอาวิ่ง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 ยังทันอยู่โอ้โหทันแต่ไม่เข้ามาในสนามแล้วครับ ถ้าเจ้าตียาวแปรข้ามลูกสองไปก็ยังพอได้นะครับแต่คิดว่าจะเปิดลูกสองได้ สิบต่อแปดเจ้าเต้เสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟออก แปดต่อสิบ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าต้นปักเอายกล้นเอาแล้ว ยกล้นเหมือนกันเจ้าเจ้าตียาวเอายกเข้ามาเจ้าต้นมงมาอีกรอบหนึ่งยอดโอ้โห
ครับ สิบต่อแปด
สิบต่อแปดเอาเสิร์ฟมาเอา โอ้ยกักกันเองนะครับตอนนี้เจ้าปอนก็ปล่อยเจ้าตีก็ปล่อยนะครับโอ้ สิบเอ็ดต่อแปดแต้มเดียวเกมไม่เกมแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง โจเสิร์ฟมา ตียาวยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าปอนมองไปโอ้โหใส่ตัวเจ้าเต้นะครับ
พร้อม แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายก เอามองมาข้างหลัง เจ้าตียาวยกเข้าไปเจ้าปอนต้องแก้ไขแปรออก
เปลี่ยนทรง แปดเดียวสิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดเกมไม่เกม เจ้าตียาวยกเข้าไปเจ้าปอนมองเข้าไปเรียบร้อยยังอยู่นะครับ
พร้อมแปดสิบเอ็ด
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาเจ้าต้นว่าไงมองมาเรียบร้อย
แปดเดียวครับ พร้อมสิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปด เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเจ้าตียาวยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าปอนมองเข้าไป
เปลี่ยนทรง พร้อม แปดสิบเอ็ด
เอาข้าวเหนียวเปล่าเขาถามอ่ะ เอาเปิด เอายกเอาเจ้าต้นว่าไงมองมาเรียบร้อย ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยนะครับ
พร้อม
ในเหลี่ยมข้ามหัวแปรระหว่างเจ้าต้นดินแดงกับเจ้าปอนสวนเบญนะครับ เอ้าเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
พร้อม แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าต้นโมงมาเรียบร้อย ฮะ
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดเกมไม่เกม พี่ตีเปิด
เกม
เกมนะครับ ตั้งต้นเต้ติมเอาโจโจ้เต้ต้นดินแดงเอาชนะ ตียาวสวนเบญเจ้าปอนสวนเบญแล้วก็ตีไปรษณีย์ไปนะครับด้วยสกอร์ สิบสองต่อ แปดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ